ความคิดที่ดีเด้พี่น้องเด้ ในร้านค้าว่าซั่น ตัวนี้ก็โอเคพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เนาะ ไปคลิปภาพมาอยู่เพิ่งหนวดแล้วเนาะพี่น้อง เนาะยามช่วง ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเบิ่นมื้อนี้ก็ได้ เนาะ ก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุกูสุคนสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือขอขอบคุญกับคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุกูสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาโดยตลอดเนาะเมืองโดยบ่ข้ามโฆษณา มาพี่น้องเลยครับ เหงื่อเข้าตาเนาะ พอดีลุงหนวดก็ได้ชื่อ ใน หมักทั่วพี่น้องเนาะ ในหมักทั่วกับหมักแตงเนาะ ซื้อมาทางน้องเพิ่นปลูกก่อนพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า เรื่องเกี่ยวกับ เวียกเฮือนซานเนาะ ก็แล้วไปแล้วเนาะก็อาจสิเฮ็ด เกี่ยวกับปลูกพืชปลูกหยังเนาะไว้เพื่อ ไว้กินพี่น้องเอ้ย โอเค เนาะเพื่อไว้กินเลี้ยงชีพในครอบครัวพี่น้องเอ้ย เนาะ อยากไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะมานี่ นี่ก็เป็น มีถั่วกับแตงพี่น้องเอ้ยหมักถั่วกับหมักแตงสองอย่าง เนาะแล้วก็จุกนม จุกนมลูกเพิ่นพี่น้อง ก็ เป็นนั่นนะพี่น้อง เป็นของที่ลุงหนวดซื้อ สิเมื่อเปลี่ยนหัวจุกลูกลุงหนวดแหละแต่ที่นี่มันบ่ถือกันเนาะลุงหนวดก็เลยลองใหม่ทางน้องเพิ่น ว่า น้องว่าสิถือกันบ่เนาะจังใดก็เดี๋ยวจัง ให้เพิ่น นั่นแหละ วันหยังมื้อนี้ วันจันทร์ วันหยังเฮาปลูกนี่วันหยังจ้ะ
พฤหัส
พฤหัสบ่
โดย
เอาทางนั้นคือขุดบ่เซิงกัน <laughs>
อย่าไปตาคน แถวไผแถวมัน
มาเป็นไม้สิติดไผนี่ติดคือบ่
คือก็ได้
คือก็ได้เนาะ
เจ้าก็เฮ็ดแถวแล้ว
เฮ็ดนี่เห็นบ่นี่แหละนี่เฮ็ดให้มันเป็นคู่ขึ้นมา คำว่าซั่นมันก็สิบวมน้ำเนาะ
เลย แต่ว่าส่วนหลายบ่ได้อยู่เฮือนดอกลูกเอ้ย
ส่วนหลายบ่ค่อยได้อยู่ติ
โดย อยากไปไห้
อยากไปไห้
แม่น
<laughs> บ่ได้ไปโดนเติบเลยเนาะคือเนาะ
โดยแล้วอยากไป
เอา บ่ได้ไปพุ่นกับอยู่นี่แหละขุดนี้นี่
แบบเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาเฮ็ดแล้วม่วนอยู่เถียง
เฮ็ดแต่ม่วนเนาะ
แม่น
ເຮັດນີ້ໄດ້ ເຮັດແລ້ວມັນມ່ວນ ຄັນເຮັດແລ້ວຂີ້ຄ້ານນີ້ບໍ່ຢາກປານໃດເດ້ເນາະ.
ວ່າເອີຍ ໄປຊິໄດ ອາຍາປະແຕ່ດູດິ
ຕົວນັ້ນຍັງຊິຂຸດເຮັດຫຍັງຕົວນະ?
ບໍ່ຮູ້ນຳລາວ.
ເພິ່ນຄືຂຸດແບບຊັ້ນນະ ທີ່ຂຸດຄາຂີ້ກະເດືອນໃສ່ເບັດບໍ່?
ບໍ່ດັງແຕ່ກັດຄັນ ບໍ່ດັງແຕ່.
ນີ້ຕ້ອງຂຸດ ຄືຂຸດແບບດຽວກັບກືນີ້ ເຈົ້າກໍຂຸດຕໍ່ມາເລີຍນີ້ ຮຽງກັນມາພີ້ນີ້ ຮຽງມານີ້ ມາແບບຊີ້ ປ່ອຍມັນ
ກັດຄັນ
ນັ້ນແຫຼະ.
ກໍຈະດັງເລີຍ.
ດິນຊຸ່ມຊິປູນບໍ່ເຫິງດອກ ຄາວດຽວມັນກໍໄດ້ກິນແຫຼະ.
ລຸງລະ ຊ່ຳນີ້ກໍບໍ່ຮູ້.
ປູກອີຫຍັງບັດນີ້?
ຮະ?
ຈະຕ້ອງ
ໂອ້
ໝາກແຕງ ຖົ່ວ
ຖົ່ວໝາກແຕງ.
ຄືປູກກໍໄປບາດໄດ້ ໄປໄດ້.
ເຈົ້າເຄີຍປູກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ຄືແນ່ ຫຳໄປຖາມປູກ.
ຮະ?
ເຫັນຖາມໃຫ້ຕູ້ເພິ່ນປູກ.
ຄັບ ຍັງບໍ່ເຄີຍປູກເທື່ອບໍ່ເຈົ້າກະ?
ຍັງ. ເຄີຍປູກແຕ່ໝາກຖົ່ວປີ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າຖົ່ວນີ້ບໍ່ເຄີຍ.
ໂດຍ.
ຈົກບໍ່ເຂົ້າບໍ່ນະ? ຄືເຫັນກະລຸດກະລຸດແທ້ນະ.
ຕົກອະ ຕົກຕົວນີ້ມັນບໍ່ຢາກເຂົ້າປານໃດ.
ຄືວ່າຄົນຂຸດບໍ່ເປັນແນ່.
ແຕ່ເດັກກັບເຈົ້າໄດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ນະຄັບ ຂຸດຍາວມາແຕ່ວ່າຂຸດມາພາກນີ້ອີກວ່ານີ້. ຂຸດ
ລູກຈະກິນໝາກກ້ວຍຕົວນີ້ບໍ່?
ຮະ? ໃສ?
ໝາກກ້ວຍຕົວນີ້ນີ້ເດ້.
ໃສໝາກກ້ວຍໃສ?
ນີ້ເດ້ ຢູ່ເທິງນີ້.
ໂອ້ ກ້ວຍຕານີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ໄດ້ພໍກິນແລ້ວລຸງເອີຍ ຊ່ຳນັ້ນ.
ຕຳເນາະ. ມື້ໃດກາງເວັນກ່ອນເດີ ກາງເວັນກ່ອນຈັ່ງຕຳ. ອັນນີ້ຍາມມື້ແລງ ຕຳຍາມມື້ແລງນີ້ບໍ່ຢາກໄຫວປານໃດເດ້ ກັບມັນບໍ່ມີເວລາກິນແດ່ ມັນມືດເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ຕ້ອງໃສ່ມະເຂືອນີ້ນຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ອື່ນລຸງເມືອບ້ານບໍ່?
ຮະ?
ມື້ອື່ນລຸງເມືອບ້ານບໍ່?
ມື້ອື່ນບໍ່? ຟັງເບິ່ງ ເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົ້າ ຊິໄປຂຸດຈິລໍໃຫ້ລຸງທາງ ໂອ້ ເມືອໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເດ້.
ເອີ
ຝາກໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ.
ເພິ່ນກໍບອກລຸງໜວດຫຼາຍຮອບແລ້ວວ່າໃຫ້ລຸງໜວດຊື້ອັນແມງຈິລໍເມືອໃຫ້ເພິ່ນນະ. ອໍ ແຕ່ວ່າລຸງໜວດກໍບໍ່ມີເວລາ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດີລຸງເອີຍ.
<laughs>
ເບິ່ງໄປນຳກັນ.
ໃຫ້ໄປນຳອີກ. ກໍເມື່ອຍນຳອີກແລ້ວເນາະ.
ໄປໃສ?
ຂຸດຈິລໍນະ.
ບໍ່ໃຫ້ລູກໄປດອກ.
ບໍ່.
ເບິ່ງຕອນແບບ ຕອນມາຫັ້ນຊິໄດ້ຈັກໂຕ. ໄປໃສລູກໄປ.
ເທື່ອຖ້າເຮົາຄ່ອຍມື້ມາຈະລໍພໍ 20 ໂຕປານວ່າເດ້.
โอ้ยนั่นก็บ่แม่นคนขุดนะลุงเอ้ย
แม่นบ่
ถ้าบ่ฮอดชาวตอน
<laughs> เขาหาคุดจนได้
เอาก็ได้ได้
เป็น100 200
ประมาณ30โตได้อยู่ดอก
อ่ะก็30ตัวเขาคุด แถบเซโปน
บ่ได้ก็ทาเบิ่งมาเล่นเนาะ
หาเบิ่งมื้ออื่น
เลย สิผากให้ลุง ให้ถากเอ้ยเพิ่นกิน ถากเอ้ยเพิ่นใจดีเด้
ก็ เราบอกลุงหนวดหลายรอบแล้วว่าให้หาซื้อให้แน่น่ะว่ะแถวบ้านมัน บ่ค่อยทันเขา พี่น้องเอ้ยเขา หาแล้วเขาส่งให้แม่ค้าเด้
แม่น
โอ้
อือ
ทาเฉยเลย
ยัง หัวยังน่ะ
ทาเวียได้ เวียก็เรียก
เอาเด้อ
หัวยัง
หวานนี่
หวาน
มันชาวปู
หวานยังน่ะ
กู
คันจะมีพอดีด้วยเหรอลูก
ฮะ เอาจ้ะ นี่ อันนี้ได้
นี่
มันเดี๋ยวกันนี่
ในบักถั่วก็ได้บักแตงอันนี้หัวจุกนม
อย่างลูก เออ ให้จุดออกมาให้เล่าให้เราไม่รู้
จุกนมไม่เจ้าเปลี่ยนมันมีถือกันบ่
และ
จุกเต้านมน่ะ
โอ้
โดยว่ามันจะถือกันบ่แหละตำรวจกะ
ว้า
ตำรวจชื่อ
ว
มาแต่ดนเด้อ
ป้าเธอ ตุย ตุย
นี่ตัง
ป้า มันแต่มันก็ไม่ฉี่ตัวนี้พร้อมลูก
เอ้ามันมีสองสีลุงหนวดเนื้อเอาเป็นสองสีขาวสีขาวเขียว
อ๋อ คือเจ้าตัวไหนคือเจ้าตัวไหน
และ
คือเจ้าตัวไหนอ่ะ แบกกันเจ้า คือบาร์
<laughs>
เอาแม่ อันนี้คือ
เดี๋ยวฉัน
จักซอง
คือชี
คือชี
เอาคือช่างลำแต่
<laughs>
คือวันจุย
และกันแหละ
คนละครึ่งก็ได้
คนละครึ่งที่ไหนลูก
เอาคนละสามเลย
คนละสามไม่
แม่น
ก็จะได้
และกันแหละ กันเถอะ
<laughs>
แต่มันก็แหละกันเลยช่าง
เออ
แต่งอย่างประมาณนี้
แตงชนิดเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า
เจ้าแหละเจ้างานได้ พวกผู้ใดเป็นนั่นเนาะ
แม่น
เจ้ากูบาลามกูกันละ
บ้าตัวนี้บ้า
ขนาดไปลำ
มาแปะมา
ลองเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้นะมื้อปลูกเนาะ
มวนผ่านคุณ
แม่น
แต่ว่าเราจากไหนก็ปั้นให้เราก่อน
ก็มันมีจักถุงอะนะอันหมักแตงนะ
แตงมันมี3
แตง3
แม่น
ถั่ว3
แม่น6 ทง
มานี่ทางพรคำได้อย่างไร แตงกับถั่ว คือกะเอาถั่วให้พรคำ2เจ้าเอาแตง2หรือว่าเจ้าจะเอา
<laughs>
คนละครึ่งนี่
แม่
มันเคยเจ้าเฉียงไกลเลยก็ได้
พอดีแล้ว ลองมังกรถามว่ามันออกมันงามถึงซื้อมาใหม่
ถ้ามีจังสีละหั่นเห็ดลุงเลย ดักเห็นตอนมันเป็นนั่น
แม่นะ
มันก็เจ้าเฉียงไกลเลย
โอ้ยก็คือกัน
ตะเขือเด้
แม่นบักแตงตัวดำๆบ่ลูก
บักแตงเขียวแหละ
บักแตงเขียวแต่มันบ่ได้เป็นน้ำสีแม่นบ่
ถ้ามันนั่นมันก็นึกได้มันก็เป็นน้ำ ได้มันก็คนล้นมันก็เกลี้ยงปกติอันว่าคนที่ว่าเป็นน้ำมันนะ
แกชิวๆเว้ย เอา
แกแม่บ้า แก
จะต้องเกิดกูไปจิ
แต่ไม่เถอะ
ตัวค่อยเป็นค่อยไปขาย
มีแต่เห็ดอันนี้แหละเห็ดคันคู่มันแล้วแหละฮอดมือมัน ฮอดวันมันจังปลูก
จะในประมาณเทื่อ
โอ้ยกูดีใจจังเลยยะ ว่าถ้าเห็ดเอ้ยถ้าอายเพิ่นอยู่ ว่าเพิ่นสิซื้อให้บ้าบักอันนั้นให้ แตงก็อยากปลูกอยู่
ตำรวจซื้อมาหลายมื้อแล้วหน่วยบ่ได้ให้
หั่น ถ้ามึง
เห็นบ่ว่าเห็นบ่เห็นบ่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างทั้งในตู้อะ
ค่อยไปขายเองก็กาได้ลุง
เนาะ
แบบทำถั่วเป็นขายเองก็ได้
ถ้าสมมุติว่าเจ้า ปลูกสวนน้อยๆเนี่ยเนาะปลูกแล้วทีนี้มันงามเนาะมันงามแหละ บัดนี้เขาก็ซื้อมาใหม่บัดนี้ให้ขยายสวนใหญ่กว่าเก่า เนาะแต่ว่าอันนี้เขาทดสอบมันก่อน
โดย
ทดสอบว่าเจ้าสิเบิ่งได้บ่แต่เจ้าสิเบิ่งแยง มันสิเป็นแบบใดผลผลิตมันจะออกมางามบ่หรือว่า ที่ บ่งามหรือว่าปลูกแล้วบ่ปลูกป้าปลูกถิ่ม
โอ้กูต้องหักชาให้กุ้มนักลุงเอ้ย
แม่นต้องเฮ็ดข้างเฮ็ดหยังมัน เนาะ ปลูกป้าปลูกถิ่มบ่ได้เด้ บ่ได้กินมันได้ ต้องดูแลคือกันเด้ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ชานั้นบรรจานแน่นอน
ต้องเอาใจใส่เนาะ
ถ้ามันบ่เป็นก็เบิ่งไปน้ำกันเลยลุงเอ้ยถ้ามันเป็นแล้วก็กินน้ำกัน กินตาแหละนั่งกันบันบัดจังเลย
ก็มะเขือน้ำ ทางนี้ต้องขุดต้อมเขาอีกนี่ขุดต้อมพังนี่ไปบัดนี้ ນັ້ນແຫຼະ
ແລະ
ພາກນີ້ບາດ
ຄັນເຕທີ່ໜ້າກໍເຈົ້ານັ້ນແນ່.
ຮະ ຍັງຕົ້ນໝາກນັດ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໝາກຖົ່ວບັດນີ້ລູກ.
ຢູ່ນີ້ເຈົ້າເຮັດໄດ້ອີກສອງສາມຄູ່ໄປເລີຍນີ້ນະ.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໝາກຖົ່ວບັດນີ້.
ວ່າເຈົ້າກໍເຮັດມາແລ້ວນີ້ ເຮັດມາເລື້ອຍໆ ມາເລື້ອຍໆ.
ຕົວນີ້ຂ້ອຍຊິປູກໝາກແຕງນີ້.
ເຈົ້າເຮັດເປັນຄູ່ ເປັນຄູ່ ເປັນຄູ່ໄປແລ້ວ ເຮົາຊິເລືອກປູກແບບໃດກໍອີກເລື່ອງ ເຮົາກໍເລືອກເອົາ ຄູ່ໄວ້ກ່ອນ.
ຕະ ຄັນມາລຸຍໄປເຕະຕະມອມ.
ຖ້າບໍ່ເຮັດຄູມັນຊິບວມເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິບວມນ້ຳ ມັນກໍຊິຕາຍ.
ແມ່ນ ຢ້ານຝົນຕົກ ຫຼືຢ້ານມັນຕາຍ.
ຮະ? ເຍົາ. ບໍ່ເຍົາດອກ ເຮັດໄປໂລດ. ລຸງໜວດກະບອກເຈົ້າ ເພື່ອໃຫ້ເຈົ້າໃຫ້ພັດທະນາຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ລຸງໜວດເຮັດແທນກໍຄືເກົ່າແລ້ວ ເຈົ້າກໍບໍ່ເປັນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະບໍ? ຂອງແນວລຸງໜວດເປັນຢູ່ແລ້ວ ກໍມີແຕ່ແນະນຳແຫຼະ. ແຕ່ຄຳວ່າເຮັດບໍ່ຖືກ ລຸງໜວດກໍຊິບອກອີກເທື່ອ. ນີ້ກໍເຮັດກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ. ຫາກຢູ່ເຂດເມືອງພະລານນີ້ ແບບວ່າເປັນຮ້ານທີ່ວ່າຮັບຮຽນຕັດຫຍິບນີ້ມີຢູ່ບໍ່? ເຄີຍຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ຄືເຈົ້າຊິຕັດຫຍິບອີ່ຫຍັງລູກ?
ບໍ່ ແບບວ່າ ຄືມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ລຸງໜວດຖາມມາວ່າ ຖ້າສົມມຸດວ່າທາງນ້ອງສອງຄົນຢາກໄປຮຽນຕັດຫຍິບຕັດຫຍັງ ເພິ່ນກໍຊິສົ່ງເສີມ ແລະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ມາເປີດເປັນອາຊີບຂອງຕົວເອງຊີ້ນະ.
ໃຫ້ເປີດເປັນອາຊີບຕົວເອງ ຕັດຫຍິບ.
ແມ່ນ ແລກໆກໍໄປຮຽນກ່ອນຊີ້ນະ. ເອົາ ຕັດຫຍິບ ພວກຫຍິບຜ້າ ຫຍິບເສື້ອຜ້າເດ້.
ມີຢູ່.
ມີບໍ່?
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເປັນໂຮງງານເດ້.
ເອົາ ໝ່ອງທີ່ວ່າເພິ່ນສອນ ຮັບສອນຮຽນນັ້ນເດ້.
ບໍ່ຮູ້ຕົວນັ້ນລູກ.
ແບບວ່າສອນຮັບຈ້າງ ແບບວ່າສອນເຮົາຮຽນເຮົາຫຍັງ.
ມີບໍ່?
ຮະ? ບໍ່ມີບໍ່?
ແບບວ່າ
ຄືຕາອາຊີບໃຈດີ.
ຖ້າມີມັນກໍດີເນາະ ສອນເຮົາກໍຊິໄດ້ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍໄປເຮັດ ແຕ່ວ່າຄືວ່າ
ລຸງ ຂ້ອຍຢາກເຮັດອາຊີບອັນຂາຍເຄື່ອງ.
ອາຊີບຂາຍເຄື່ອງ.
ໂດຍ.
ຂາຍຫຍັງ ເອົາຈະຂາຍຫຍັງ?
ຂາຍແບບ ຂາຍ ເຂົາເຈົ້າຂາຍ ອັນໄປຮຽນເຮັດນຳເຂົາເຈົ້າກ່ອນ ຂາຍເຝີ ຂາຍເຂົ້າປຽກ ແລ້ວກໍຂາຍນ້ຳປັ່ນແບບນີ້.
ຄືຈະວ່າເປີດຢູ່ຮ້ານເຈົ້າ ຢູ່ເຮືອນເຈົ້ານີ້ ຊິມີຄົນຊື້ຢູ່ບໍ່?
ນ້ຳປັ່ນນ້ຳນັ້ນມີຢູ່.
ແບບຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນນີ້ແຫຼະ. ຂາຍນ້ຳປົງນ້ຳປັ່ນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ມີຢູ່.
ມີບໍ່?
ໂດຍ ກໍຢາກຂາຍຢູ່ລຸງເອີຍ.
ມັນມີຫຍັງແດ່ ໃຊ້ເຄື່ອງປັ່ນ ວ່າຂາຍນ້ຳປັ່ນນີ້ໃຊ້ຫຍັງແດ່ນີ້?
ຂາຍນ້ຳປັ່ນນະ
ມີເຄື່ອງທີ່ວ່າອຸປະກອນມັນນະນະ.
ແຕ່ມັນກໍມີແຕ່ຈັກປັ່ນ ແລ້ວກໍເຂົາເຈົ້າຈະໃສ່ນົມເນາະ. ນົມມັນຕ້ອງມີນົມອີ່ຫຍັງແດ່ກໍ ແລ້ວກໍຕົ້ມນ້ຳຕານໃຫ້ມັນເປື່ອຍ ແລ້ວກໍມັນຕ້ອງມີໄຂ່ມຸກ ແລ້ວກໍເຈົ້າກໍມີນ້ຳກ້ອນ ກັບປັ່ນຈອກ 5000 5000.
ຈອກ 5000 ວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ເຂົາຂາຍຈອກໜຶ່ງ 10,000 20,000.
ຂາຍທົດລອງກ່ອນໄດ້ລຸງ.
ຂາຍທົດລອງ.
ໂດຍ.
ອຸ້ຍ ມັນຫຍັງອັນນີ້? ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເບິດຕົວວ່າ.
ໂອ້ ຖ້າໄດ້ອາຊີບເຮົາເປັນ ໄດ້ຮ້ານນ້ອຍໆ ຂາຍຈັ່ງຊັ້ນ ແລ້ວກໍຊິບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກຢູ່ແຖວບ້ານນອກກໍໄດ້ລູກ
ເນາະ. ເປີດ ຖ້າວ່າເຮົາແບບວ່າຂາຍນ້ຳປັ່ນ ຂາຍນ້ຳ
ນ້ຳກິນ ຂະໜົມຂະໜ້ອຍແບບນີ້ ໂດຍ.
ເນາະ. ຕ້ອງ ຖ້າວ່າເປີດຮ້ານຄ້າແລ້ວກະ ເຮືອນເພິ່ນກໍເໝາະຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜ້າເຮືອນນ້ອງເພິ່ນນີ້ ແບບວ່າເປີດເຮັດເປັນຮ້ານຕໍ່ອອກໄປທາງໜ້າເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເຂົ້າທ່າຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດເປັນ
ກໍຢາກຢູ່ ແບບເຮົາຢູ່ຊື່ໆແບບນີ້ ເຮົາບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເດ້
ເນາະ.
ໂດຍ.
ລາງເທື່ອກະແລກໆກໍເປີດເປັນຂາຍນ້ຳ ຂາຍກາເຟ ນົມ ນູ້ນນີ້ນັ້ນໄປກ່ອນ ຄ່ອຍຂະຫຍາຍ ຄ່ອຍເປີດຂາຍແນວກິນ. ຄັນເປີດຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນກໍຊິມີຄົນຊື້ຢູ່ບໍ່?
ແນວຢູ່ແນວກິນແບບປີ້ງໄກ່ປີ້ງອັນນັ້ນຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ມີຢູ່ລຸງເອີຍ.
ມີບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້າເຮັດເປັນຢູ່ບໍ່?
<laughs> ຍັງບໍ່ <laughs> ຕ້ອງຮຽນກ່ອນ.
ຫາກທີ່ວ່າຕອນນີ້ນີ້ແນ່ ຄືຢາກໄດ້ຮ້ານຂາຍນ້ຳປັ່ນ.
ໂດຍ.
ຈະໄດ້ຮ້ານຂາຍນ້ຳປັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ກະດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍໄດ້ມີລາຍໄດ້ ເກັບຫ້າເກັບສິບ ຫຼືວ່າອາດຊິພໍໄດ້ຢູ່ກິນຢູ່ ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຜກໍຢູ່ຊື່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍເອົາໄປໄດ້ກໍແກງໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ລົດເຮົາກໍມີແລ້ວເດ້. ເຮົາຄ່ອຍເອົາໄປຊື້ນ້ຳປັ່ນແບບເຄື່ອງຈອກຕິກກໍໄດ້.
ຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຄ່ອຍຂຽນໄປກໍໄດ້.
ແບບ
ບໍ່ແບບວ່າຢາກໄດ້ຮ້ານເປັນໃຫຍ່ໆ ບໍ່ໄດ້ດອກ ນ້ອຍໆ ແບບໃໝ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ຮ້ານແບບວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆ ຮ້ານເຮັດເປັນກະຕ໊ອບເນາະ.
ໂດຍ.
ຮ້ານກະຕ໊ອບແບບວ່າມຸງຫຍ້າມຸງຫຍັງກໍວ່າໄປ.
ໂດຍ.
ຍັງຢ່າງນີ້ເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້?
ພລີແບບງາມໆ ນ້ອຍໆ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດເດ້. ຕຳນ້ອຍໆ ຂາຍນ້ຳປັ່ນ.
ແມ່ນ ເຮັດ
ຊີວິດ
ເທື່ອໄດ້ຂາຍດີຂາຍຫຍັງຄ່ອຍຂະຫຍາຍເປັນຮ້ານໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດຂາຍຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວລວມກັນແຫຼະ ແລກໆ ກໍ
ແບບເຮົາຂາຍນ້ຳປັ່ນ ແບບເຮົາຂີ້ຫຼາຍຊິງ່າຍໆແນ່ລຸງ.
ໂດຍ.
ຂາຍເຄື່ອງອື່ນ
ຂາຍ
ມັນເປັນເລັກໆນ້ອຍໆ
ນ້ຳ
ຂີ້ຫຼາຍບໍ່ເປັນເລີຍນີ້.
ນ້ຳປັ່ນແດ່ບໍ່ປັ່ນແດ່ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດພວກຫຍັງວ່າ ຊານົມ ໝູຕອກໝູຕິນນີ້ ເມື່ອກ່ອນນີ້ບ່າວຍາວລາວເຮັດເປັນນະ.
ເນາະ.
ເມື່ອກ່ອນລາວເປັນເດ້ ເຮັດ
ຖ້າອ້າຍເພິ່ນເປັນ.
ແມ່ນ ຄຳລາວບໍ່ລືມສູດ. <laughs> ເຈົ້າບໍ່ລອງຖາມແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າລາວເຄີຍເຮັດຂາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຍາວ ພວກກາເຟນົມນີ້.
ທາງອ້າຍຂາຍເອງເລີຍ.
ແມ່ນ ລາວເຄີຍຂາຍເດ້ບ່າວຍາວ.
ແມ່ນລຸງ ຄັນຢາກທີ່ສຸດເລີຍ. ຢາກຂາຍທີ່ສຸດເລີຍ.
ລາວ
ແບບມັນ ຮ້ອນເດ້ ແລ້ວກໍເຈົ້າຊື້ກິນເດັກນ້ອຍ.
ເພາະວ່າ ກໍຖາມລາວເບິ່ງເດີ ບາດເອົາມາ ວ່າໃຫ້ລາວບອກສູດນະຊິເນາະ. ບາງເທື່ອພໍໄດ້ລາຍໄດ້ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າມື້ລະແສນສອງແສນກໍຍັງດີເດ້ເນາະ ຄືເນາະ.
ໂດຍ. ດີກວ່າເຮົາຢູ່ຊື່ໆ.
ແມ່ນ.
ຖ້າກ່ຽວເຂົ້າຊື່ໆ.
ວ່າງ່າຍເຮັດຫຼາຍທາງເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາໂນ່ນນີ້ນັ້ນມາປະປົນກັນ. ຄວາມຄິດທີ່ດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຮ້ານຄ້າວ່າຊັ້ນ. ຕົວນີ້ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແຕ່ວ່າງ່າຍ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເປີດໃຫຍ່ໄດ້ກໍໄດ້ເນາະ ເປີດພໍດີ ເປັນກະຕ໊ອບ ເປັນກະຕູບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງມີອຸປະກອນເນາະ ຫຼັກໆເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຕ້ອງມີ
ເຄື່ອງປັ່ນ ເຄື່ອງຕະກາຍຫຍັງນະ ເອີ້ນກະຖາງນ້ຳກ້ອນນະນະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຄືຫຼັກໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດເພິ່ນກໍມີແລ້ວເນາະ ກໍພໍໄດ້ໄປຊື້ນ້ຳກ້ອນເທື່ອມາເທື່ອລະສອບເທື່ອໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຄຊິພໍໄດ້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຊິແລ້ວເດ້ນີ້ ຂຸດໄວ້ ຂຸດໄວ້ ຂຸດແລ້ວກະລອງປູກບາດນີ້ ວັນພະຫັດປູກ ປູກແລ້ວຖ້າວ່າມັນບໍ່ພໍ ລຸງໜວດກໍຊິຊື້ໃໝ່ເພີ່ມ.
ຕົວນີ້ ໝາກແຕງ ສອງອັນນີ້ໝາກແຕງ.
ກໍໄດ້ ເຈົ້າຊິປູກນະ ຈະປູກໄປໂລດ ເຈົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າຂຸດມາເລື້ອຍໆໂລດ ຈົນສຸດເບິດເລີຍນີ້ ແຖວເດີ່ນອັນນີ້. ທາງນັ້ນ ທາງນັ້ນ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ ເພື່ອທາງເຂົ້າ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິເອົາຂຸດມາພີ້ກໍໄດ້ ເອົາພີ້.
ໄປເອີຍ ບັດນີ້ໄປ ຊ່ວຍບັດນີ້.
ຫຍ້າເຈົ້າເຂົາຊິດຖິ້ມໝົດແລ້ວ. ເພາະວ່າເລື່ອງໄກ່ເລື່ອງຫຍັງນີ້ບໍ່ຢ້ານແລ້ວ ມັນບໍ່ເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້. ທາງນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງອັດໄວ້ດີໆ. ມາ ບາດນີ້ເນາະ ກະນ້ອງເພິ່ນຍັງເຮັດຫຍັງອີກແຫຼະ? ນ້ອງເພິ່ນຂຸດ ເຮັດເປັນຄູ ຄັນຄູ ພີ່ນ້ອງ ຄັນຄູ ປູກໝາກຖົ່ວ ປູກໝາກແຕງ ພໍໄດ້ ເພື່ອວ່າ ໂອ້ ເພື່ອຫາກ່ຽວເຂົ້ານີ້ກໍ ໂອ້ ເຈົ້າເນາະ ໄດ້ກິນເສີຍເດ້ນີ້. ດີກວ່າຊື້ເຂົາເຈົ້າຢູ່ເດ້. ລາງເທື່ອເພິ່ນຫຼາຍກໍຂາຍນຳພ້ອມ. ຖ້າວ່າມັນເຮັດແລ້ວມັນງາມກໍຂະຫຍາຍສວນອອກມາອີກເນາະ. ຂະຫຍາຍເຮັດໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກວ່າເກົ່ານະຄັບ. ເຮັດຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ບາດນີ້ເຮັດເປັນ ຍຶດເປັນແບບວ່າພໍປູກແລ້ວຄ້ຳຂາຍໄປເລີຍ. ກໍດີຄືກັນອີກ.
ຊົນບັດອີກກະດູນເຈ້.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນທົດລອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ກະຊັ້ນກະເດີ ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ກະເຈົ້າຂຸດໄປເດີ ເຮັດໄປເດີ. ໂດຍ. ດຽວມັນຄ່ຳເດີ ລຸງໜວດຊິໄດ້ອອກໄປກ່ອນເດີ ຂຸດໃຫ້ມັນແລ້ວເດີ.
ມື້ວັນພະຫັດໄດ້ປູກແທ້ລຸງເອີຍ ໄດ້ຜັກ
ວັນພະຫັດໄດ້ປູກເດີ ບໍ່ປູກບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເພາະວ່າເຫັນໃນຜັກເດ້.
ໄດ້ຜັກລຸງໜວດກໍຊື້ມາເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ມີແຮງຂຸດຢູ່.
ພໍດີມັນຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລຸງໜວດກໍມາຄົນດຽວມື້ນີ້. ທາງທີມງານກໍ
ຍັບໄປກີ້ໄໝ?
ອາດຊິລ່ວງເມືອບ້ານເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລຸງໜວດແວະມາຫານ້ອງເພິ່ນ.
ລຸງກໍຊິເມືອບ້ານລຸງເດ້ນະ.
ຫາຊັ້ນເນາະ ພາກັນ ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວ ມີແຕ່ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກະມື້ອື່ນນີ້ວັນຫຍັງ ວັນຄານ ມື້ຮືພຸດ
ພຸດ ພະຫັດ
ພະຫັດ ພໍດີວັນພະຫັດປູກເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວມື້ອື່ນຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະ ເລື່ອງຂຸດຈິລໍ ດຽວມື້ອື່ນລຸງເຂົ້າມາກ່ອນເນາະ.
ໄປແຕ່ເຊົ້າເດ້ລຸງ ແຕ່ 6 ໂມງ 7 ໂມງເດ້.
ດຽວລຸງໜວດເຂົ້າມາຈັ່ງວ່າກັນເນາະ.
ໄປຂຸດຈິລໍຫັ້ນ.
ກະທັງຈິລໍທັງຊິເວົ້າເລື່ອງແບ້ນຳມັນແຫຼະ ເນາະ. ເນາະ ສຳລັບຄລິບລ່ຳລາເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ໂດຍ ເດີ ລ່ຳລາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັບ ເນາະ ພີ່ນ້ອງຄັບ ສຳລັບຄລິບນີ້ລຸງໜວດກໍໄດ້ຊື້ໃນຜັກ ໃນຜັກພີ່ນ້ອງ ໃນບັກຖົ່ວ ໃນບັກແຕງ ສອງຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນທົດລອງປູກເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ຖ້າວ່າປູກແລ້ວມັນບໍ່ພໍ ລຸງໜວດຊິຊື້ໃໝ່ໆເນາະ. ຖ້າວ່າປູກໄປແລ້ວ ຜົນຜະລິດມັນອອກມາແບບວ່າສົມຄວາມຕ້ອງການ ຫຼືວ່າມັນງາມມັນຫຍັງ ເຮົາກໍຄ້າຂາຍໄດ້. ລຸງໜວດກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນຂະຫຍາຍເພີ່ມເຕີມອອກມາໃໝ່ ເພື່ອວ່າເຮັດໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພື່ອເປັນອາຊີບ ແບບວ່າປູກໄວ້ເພື່ອຂາຍໄດ້ເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ໜວດຈະຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບພຽງແຄ່ນີ້ກັນເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກໍພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍພຽງປັງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.